สวัสดีครับคุณผู้ชมกลับมาพบกับ Armor Attack กันอีกครั้งนะครับ วันนี้นะครับก็นะครับจะมาลองเล่นหุ่นตัวใหม่นะครับ นี่นะครับมีแถบด้านล่างนะครับสามสีนะครับสีเหลือง สีเขียวและสีม่วงนะครับ อันนี้เป็นดูที่หุ่นนะครับที่เราจะสามารถเก็บเงินซื้อได้นะครับ อันนี้นี่เป็นหุ่นของโรงเก็บแร่นะครับ บัสตันนะ อันนี้โรงหุ่นที่สองครับ เพอร์เน็ต มีอยู่หนึ่งตัวครับ Cheeper เอแต่ว่ารูปร่างมันก็เหมือนกับเอเลี่ยนเนาะสัตว์ประหลาดที่ติดอาวุธ ก็มีอยู่ตัวเดียวนะครับในโรงหุ่นนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาลองกันดูว่ามันจะทำอะไรได้บ้างนะครับ ก็เดิมๆเลยนะครับ ตัวนี้จะยังไม่ได้อัพหุ่นปืนนะครับ เล่นลองเล่นดูก่อน เป็นด่านใหม่นะครับ ด่านอู่เรือ นี่นะครับ ลองดูกันว่าด่านนี้เป็นไงบ้าง ลักษณะของภูมิประเทศนะครับ ก็เป็นเมืองที่อยู่ในแบบสภาพหนาวนะครับ มีหิมะตก เหมือนกับแบบแรกที่เล่นนะครับ ว้าว เดินยกเยกครับ สี่ขา เป็นเอเลี่ยน อาจจะเป็น เป็นหุ่นที่เป็นทรงเอเลี่ยน หรือว่าเป็นเอเลี่ยนที่ติดอาวุธหรือเปล่านะครับ อันนี้ไม่แน่ใจแหมแสงเงาทำดูดูดีครับ ดูสวยดี ตรงนี้มีทางขึ้นด้วยนะครับ เหมือนลิฟต์ โอ้ skill มันจะพุ่งนะครับ โอ้ skill แบบพุ่งกระโดดเลย โอ้โหได้ไปแล้วหนึ่งคิว แต่ว่าตอนนี้ โอ้โหพุ่งโคตรไกล ตอนนี้ฝั่งแดงนี่ยึดไปแล้วสองเสาครับ เฮ้ย ต้องหลบก่อน มีที่กำบัง เฮ้ มีที่กำบังครับ แจ๋ว เหลี่ยมนี้ได้ อึ๊บ โอ้โห ไม่โดนโคตรไกล ว้าว กระโดดมาหาปืน โอ้ย ทำได้ดีนะครับ ฉาก องค์ประกอบต่างๆนะครับ ทำได้ดีเลย แต่ว่าตอนนี้โดนลมยิงครับ โอ้โห เลือดหมด โอ้โห เรียบร้อยเลย เรียบร้อยครับ ตายไปแล้ว ก็เขาจะมีคำเตือนขึ้นมาว่า เราจะออกจากแอปนี้ไปเลยหรือว่า ออกจากการต่อสู้นะครับ หรือว่าจะอยู่ดูต่อนะครับ นี้ผมก็จะกดอยู่ต่อนะครับ ลองดูว่าเป็นยังไงนะครับ อันนี้ เราก็จะได้เห็นฉากการต่อสู้นะครับ แต่ว่าเราไม่สามารถที่จะเลื่อนนะครับ ดูหุ่นตัวอื่นได้ ไม่สามารถที่จะหมุนภาพในจอได้นะครับ มันจะออโต้นะครับ เราก็ลองดูแล้วกันว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ นี่นะครับ มันก็จะเปลี่ยนฉากให้เราเองว่า เอ่อกำลังยิงกันอยู่เนาะ โอ้ปืนกลเว้ย อันนี้หุ่นที่มีล้อ เยเกอร์ อันนี้หุ่น Cheeper ที่เรามีนะครับแหม ไม่ได้อัพเลือดอัพปืนก็เลย ตายก่อนเพื่อนเลยโอ้ยโดนโคตรไกล ก็ความสามารถตัวนี้คือกระโดด ได้ไกลนะครับพุ่งเลยอาจจะ ใช้ในการโจมตีหรือการกระโดดหลบหนีก็ได้นะครับ แหมดีไซน์อย่างล้ำ มันเป็นหุ่นแล้วเป็นเป็นเอเลี่ยนกันแน่วะเนี่ย ก็ เป็นเวอร์ชัน beta นะครับตอนนี้ ยังไม่ใช่ตัวเต็มนะครับ แต่ก็เล่นได้สนุกเลยนะครับนี่ องค์ประกอบหลายๆอย่างดูดีครับ เอฟเฟกต์ ใช้ได้ แต่ว่าด่านนี้ยังไม่เห็นบอสเลยนะ ไม่รู้ว่า จะมีบอสตัวใหญ่เหมือน เอ่อที่เคยเล่นหรือเปล่าด่านแรก ครับก็ยังไงก็ขอบคุณ คุณผู้ชมทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมในวันนี้ครับ ชอบฝากกดไลค์กดแชร์ครับกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ